อ่า สวัสดีค่ะ วันนี้มาอีกแล้ว วันนี้ว่างนะคะ มาแบ่งปัน จะเอาเรื่องของการสร้างเพจมาต่อเนื่องนะคะ จากคลิปที่แล้ว ก็คือ เริ่มกันเลยนะ การสร้างเพจ เพจร้านค้า ความจริงแล้วเพจร้านค้าเนี่ย แต่วิธีการพอเราสร้างเสร็จแล้วนะ มันมีวิธีการ เราต้องสร้างขึ้นมาสองเพจ หรือเพจหนึ่งคือให้แยก เขาเรียกว่าให้แยก แยกเพจร้านค้า แล้วก็เพจสร้างตัวตน เขาเรียกนะ อันนี้คือทำความเข้าใจ แล้วก็พยายามแยก แล้วก็มองภาพให้มันออก เพราะว่าการ มัน มัน มันอยู่บนเงื่อนไขอย่างนี้ คือถ้าใครที่ต้องการขายของบนเพจ ก็คือว่าบางครั้งเนี่ย การที่เราแชร์ หรือว่าอยู่ๆแต่ละวันเนี่ย เราจะขายแต่ของ ขายแต่ของอะไรเงี้ย บางทีคนก็จะเบื่อ ก็จะรู้สึกเบื่อ หรืออีกวิธีการหนึ่ง เหตุผลหนึ่งก็คือทำอีกเพจหนึ่ง หรือว่าวิธีการแชร์ และก็เป็นวิธีการหาลูกค้า แฟนเพจ เขาเรียกแฟนเพจ ก็คือการแชร์สิ่งที่เป็นประโยชน์แก่คนทั่วไป หรือคนที่สนใจ หรือคนที่มีปัญหา แล้วบังเอิญเข้ามาเจอสิ่งที่เราแชร์ และเป็นประโยชน์แล้วเขาชอบ เขาก็จะมากดถูกใจ กดติดตามเรา อันนี้ก็คือเป็นการหาแฟนเพจจากกิจกรรมที่เราทำ สิ่งที่เราชอบ แล้วก็ไปเจอคนที่ชอบเหมือนเหมือนกันกับเรานะคะ แล้วหลังจากนั้นเขาก็จะมาติดตามเรา นะ นี่แหละคือวิธีการ เพราะว่าในแต่ละวันเนี่ย เราจะขายของอย่างเดียว เราจะพูดแต่เรื่องขาย เรื่องขาย ทุกคนก็จะรู้สึกเบื่อ เพราะฉะนั้นเราก็จะแชร์ในส่วนที่เป็นไลฟ์สไตล์ เขาเรียกว่าไลฟ์สไตล์นะ ไม่รู้ว่าออกเสียงถูกหรือเปล่านะ นั่นแหละไลฟ์สไตล์ของเรา แล้วเราก็จะไปเจอคนที่เขาชอบเหมือนเรานะ เขาก็จะมากดติดตามนะคะ นั่นแหละคือวิธีการให้แยกนะคะ สองเพจ แยกเพจหลักกับเพจขายของแยกออกมา แยกออกมานะคะ สร้าง และที่ หรือบางคนที่เขาเรียกอะ การสร้างตัวตนนั่นแหละ คือให้เรา ให้เขาเห็นเราทำกิจกรรม แล้วเราอยู่ในตรงเนี้ยตลอดเวลานะคะ ตลอด คือไม่ได้หายไปไหน มันก็จะเป็นการสร้างความเชื่อถือเชื่อมั่นให้กับกลุ่มลูกค้าหรือคนที่ติดตามเรา แล้วพอวันหนึ่งเราอาจจะขายของหยิบของเราเข้ามาแนะนำ หยิบร้านค้าเรามาแนะนำ ตรงนั้นเขาก็จะเชื่อว่าเขาเห็นเราบ่อยๆนะ อะไรเงี้ย เขาถึงจะเชื่อ และเขาถึงจะซื้อสินค้าเรา อันนี้นะคะ อย่าลืมไปตั้งค่าและแยกเพจ ให้มีสองเพจ ให้แยกชัดเจนนะคะ กิจกรรมที่ทำในส่วนขายของก็คือขายของ ส่วนที่จะเป็นกิจกรรมของเราก็แยกออกมานะคะ ไปทำนะคะ แล้วก็โพสต์ทุกวัน ทำทุกวัน ใช้ภาพของเราเองเพื่อที่มันเป็นการบ่งบอกและเป็นความเฉพาะ เป็นสิ่งที่เป็นเฉพาะ เป็นตัวตนของเราจริงๆ อย่าเอาภาพของคนอื่น หรือก๊อปคนอื่นเข้ามานะคะ โอเค บ๊ายบาย คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย กลับไปทำแล้วกลับมาเอามาแชร์กันก็ได้นะคะ ว่าทำแล้วหรือยังไง คอมเมนต์ใต้ภาพได้นะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ